โอเคครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำนะครับการ เติมเงินของ แนะนำนะครับซิมแล้วกันนะครับว่า ผมใช้ซิมอะไรอยู่ที่กัมพูชานะครับผมใช้ซิมของ Smart นะครับ จริงๆว่าผมใช้อยู่2ซิมนะ แต่ผมว่าไอซิม Smart เนี่ยผมว่ามันน่าจะโอเคสุด work สุดนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นนะผมไม่รู้นะฮะตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม ไปที่แอปครับแอปพลิเคชันเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ด้านล่างนะฮะแปะลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ขูด บาร์โค้ดนะครับขูดบาร์โค้ดก็ได้นะครับผมเวลา top up นะฮะ โอเคจิ้มเลยครับบาร์โค้ดนะฮะ แล้วก็สแกนเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะฮะ โอเคออกไปก่อนครับ มาแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมง่ายไหมฮะแค่สแกนบาร์โค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็เข้าแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้ แกะเข้าไปข้างในด้วยนะครับ โอเคครับผมจะลองกดให้ดูกันเลยนะครับผมดอกจัน1 2 3ดอกจันตา 1 0 7 3
10357 00480
ดอกจันโทรครับ มันจะเป็นตัวเลขเล็กๆเนี่ยฮะได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะฮะ ดูก่อนนะครับว่ามายัง แอบเยอะเกินโทรศัพท์ ดูนะครับว่ามาหรือยังครับผม เนี่ยมาแล้วครับผม expire นะครับนี่คือโบนัสที่อยู่ข้างในนี้นะครับอย่าลืมกันนะครับผม นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ เข้าไปในแอปแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นหน้านี้นะครับมันขึ้นว่าสวิตอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแสดงว่าซิมของท่านนั้นยังไม่ลงทะเบียนนะครับผมแนะนำเลยว่าให้ไปที่ช็อปหรือว่าลงเองก็ได้ครับมันจะมีขั้นตอนการลงนะครับโดยเตรียมพาสปอร์ตไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็แนะนำกันนะครับ ขอบคุณมากครับ